โชคเล็กๆในการทำสงครามกับบอร์นมัธชัยชนะเหนือหัวใจนักสู้และแผนที่แยบยลติดตามคลิปนี้แล้วไปดูพร้อมๆกันครับ สกอร์ สองศูนย์ ที่วิทาลิตี้สเตเดียมน้อยกว่าการเจอกันที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนกันยายนเพียงหนึ่งลูกแต่ระดับความยากต่างกันเยอะกว่าที่ลิเวอร์พูลจะเก็บสามแต้มออกมาได้อาร์เนอร์สล็อตยอมรับว่าได้โชคช่วยเล็กน้อยเพื่อชัยชนะนัดนี้และดีใจมากที่เก็บคลีนชีทและทำได้สองประตูการมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในแมตช์นี้ช่วยได้เยอะทีเดียวรวมถึงอลิซงเบเกอร์ที่จบเกมด้วยสถิติการป้องกัน shot face หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสี่ครั้งโดยแดนนี่กาลาเกอร์นักข่าวจาก This is Anfield ให้เรตติ้งนายทวารบราซิลแปดคะแนนเทียบเท่ากับซาร่าซึ่งถูกเลือกให้เป็น Man of the Match เฮดโค้ชดัชยังกล่าวยกย่องบอร์นมัธว่าแมตช์นี้เป็นสงครามที่แท้จริงบอร์นมัธเคยแสดงจิตใจที่ยิ่งใหญ่ให้เห็นในครึ่งหลังแม้ถูกนำ สามศูนย์ ในคราวที่แล้วที่แอนฟิลด์และทำได้ดีที่เก็บแต้มจากบรรดาคู่แข่งที่เก่งมากๆซึ่งไม่ใช่เพราะโชคแต่เป็นเพราะบอร์นมัธเป็นทีมที่มีคุณภาพและเล่นด้วยความเข้มข้นที่สูงมากอาร์เนอร์เสริมว่าถ้าต้องการได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนักเตะต้องแข่งขันอย่างหนักกว่าบอร์นมัธโดยการวิ่งการต่อสู้และการดวลบอลซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมของเขาทำได้ในนัดนี้สถิติยืนยันคำพูดของอาร์เนอร์ได้ดีว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าเจ้าบ้านไม่มากนักครองบอล ห้าสิบเอ็ดต่อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอล สี่ร้อยยี่สิบต่อ สี่ร้อยสอง ครั้งสำเร็จ สามร้อยสี่สิบสามต่อ สามร้อยสิบแปด โอกาสยิง สิบเก้าต่อ สิบสี่ เข้ากรอบ เจ็ดต่อ สาม ขณะที่ค่า เอ็กซ์ จี ในครึ่งแรกลิเวอร์พูลเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ต่อ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แต่บอร์นมัธทำได้ดีขึ้นมากในครึ่งหลังที่ ศูนย์จุดแปดสอง อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลสามารถหยุดสถิติไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกและ สิบสอง นัดรวมทุกรายการของบอร์นมัธได้หลังจากที่เคยทำสำเร็จกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและลิวมาแล้วแต่หากมองเรื่องแย่ๆสำหรับลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นในนัดนี้คงหนีไม่พ้นอาการบาดเจ็บของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อาร์เนอร์ส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ลงในนาทีที่ เจ็ดสิบ และให้รายละเอียดว่าเทรนต์ขอเปลี่ยนตัวออกเองก่อนทรุดนั่งกลางสนามซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแน่นอนเมื่อนักเตะของเขาขอออกจากสนามด้วยตัวเองและยังไม่รู้ว่าจะต้องพักรักษาตัวนานขนาดไหนแต่ก็คงน่าประหลาดใจหากกลับมาเล่นกับสเปอร์ในวันพฤหัสบดีนี้ได้แซมมิลจาก This is Anfield คาดว่าเทรนต์น่าจะบาดเจ็บแฮมสตริงซึ่งนับเป็นครั้งที่สามในรอบ สิบแปด เดือนรวมถึงครั้งก่อนเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วและต้องหยุดเล่นไปสามนัดก่อนออกจากสนามเทรนต์เป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังที่สุดของหงแดงซึ่งกาลาเกอร์ให้เรตติ้งเพียง ห้า คะแนน แมตต์ แอดดิสัน นักข่าวเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ให้มุมมองต่อรองกัปตันทีมว่าเทรนต์มีปัญหาจริงๆกับการรับมือกับตัวรุกของบอร์นมัธหรือแม้แต่ขณะที่เป็นฝ่ายบุกเทรนต์ก็ไม่ได้มีอิทธิพลต่อทีมอย่างที่เคยอาจไม่ถึงขั้นแย่มากแต่ก็เผชิญความยากลำบากในการเล่นมากกว่าปกติในเกมที่ไม่ง่ายแบบนี้ต้องอาศัยจุดโทษและความพิเศษในการทำประตูเพื่อตัดสินชัยชนะเหนือทีมที่วางแผนมาอย่างแยบยลแบบบอร์นมัธซึ่งทีมของอาร์เนอร์สล็อตเอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเพิ่มความกดดันให้กับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ต้องทำศึกหนักกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับชัยชนะที่ยากลำบากของลิเวอร์พูลในนัดนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับ